สวัสดีครับผมหลังจากที่เมื่อเช้าผมแจ้งทาง 3BB ไปว่า เน็ตมันวิ่งไม่เต็มวิ่งไม่เต็มยังไงก็เนี่ยครับสตาร์ทตรงนี้นะครับ ผมสมัครไปเท่าไหร่นะเนี่ย กิกกับไฟเบอร์เนี่ย1กิกนะครับ1กิกทับ100มันก็วิ่งอยู่300 400เนี่ยผมก็เลยโทรไปแจ้งเขานะครับ ล่าสุดเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมาแล้วนะครับ อ๋อรู้สึกว่า work from home ซะด้วยโอ้เข้ากับยุคสมัยจริงๆนะครับช่วงนี้โควิดระบาดเขาให้ ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับอ๋อ น่าอิจฉาคนมีงานทำเนาะ <laughs> ไอเราไม่มีงานทำแต่ยังมีรายจ่ายอยู่ อันนี้ test ที่ 3BB ได้370 กว่านะครับ เขาก็เลยบอก เอ้า เขามาดูว่า CPU ผมเป็นอะไรยังไงเนี่ยเขานึกว่า CPU โหลดเต็มอะไรโหลดเต็มหรือเปล่าว่างั้น มันก็ไม่ได้โหลดอะไรผมก็ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่ดู หนังอยู่ <laughs> ซึ่ง stop ไปแล้ว ก็เลยบอกว่าให้มา test ตรงนี้เลย test speed ของ ADSL Thailand เนี่ย ชัวร์กว่า ปกติเขาไม่ test ของเจ้าของกันหรอกอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ test ไปได้946นะครับ ดาวน์โหลด114 115เลยครับโอ้โหทำไมมันแรงขนาดนั้น ลอง test ใหม่อีกทีนะครับ ปื๊ด1กิกนะครับ มันต้องวิ่งแบบนี้โอ้โห900 950 940อย่างนี้ชื่นใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> นึกว่าเราเอ๊ะทำไมเรา สมัคร1กิกมันได้แค่300 400อะไรเงี้ย ถ้ามันวิ่งแบบนี้ก็โอเคครับสบายใจ หมดปัญหา คาใจไปแล้วนะครับ1กิกทับ100แต่มันวิ่ง900อันนี้วิ่ง100กว่าเลยนะครับถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ดู อันนี้ น้อยนะครับ3เนี่ย มาดู test speed อีกเจ้าหนึ่ง ที่ปกติมัน test ง่ายเนาะทีแรกก็นึกว่ามันจะเหมือนกันอันนี้ test ของ Google เลยนะครับ ดูสิ Google เหมือนจะมีแค่100เหรอ อ้าว วิ่งสิครับ รออะไร เอ้า ทำไมวิ่งจึ๊กเดียว จึ๊กเดียวจบ อ๋อ อันนี้วิ่งได้แค่7นะครับ 7 กับ 77 ดาวน์โหลด 7 อัปโหลด 77 3BB ก็ไม่ work นะครับ สรุปว่า ถ้าเครื่องเราปกติอยู่ ถ้ามา test 3BB แล้ว speed ไม่เต็มก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ มา test ที่ ADSL Thailand นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับเผื่อทุกท่านจะได้คลิกเข้าไป test กันง่ายๆเนาะเข้ามาหน้านี้เลยจะได้วิ่งกัน เต็ม max อันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าแต่ละเจ้ามัน test ได้ไม่เท่ากันเนี่ยADSL Thailand อ่ะก็ จบปัญหานะครับ speed ทำไมมันไม่เต็มทั้งที่ เขาก็ปล่อยสัญญาณมาเต็มที่แล้วทำไมเรา test ได้ไม่เต็มวะอะไรเงี้ยก็ หลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาเหมือนผมก็ได้นะครับปัญหาที่ไม่น่าเป็นปัญหานี่แหละ <laughs> เอาละครับก็ขอบคุณที่ รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ